รัฐธรรมนูญปี 2560 ทำให้เกิดความแตกแยกกันในการนับถือศาสนา มี 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับที่ลงประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ด้วยมีเหตุผลว่ามีการระบุชัดเจนถึงเรื่องของการทำนุบำรุงศาสนาพุทธในนิกายเถรวาท ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง มาตรานะครับ67 นะครับ บัญญัติไว้ว่ารัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือ รัฐพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท เพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องเป็นมาตรการกลไกในการป้องกันการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะรูปแบบใดต้องพึงส่งเสริมให้พระพุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการมาตรการหรือกลไกดังกล่าว เขียนไว้ชัดเจนครับ ดังนั้นถึงสร้างความแตกแยกให้กับประเทศไทย โดยผลการทำประชามติใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เห็นชัดเจนว่าพวกเขาไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะมีการเบี่ยงเบน มีการอุ้ม หรือมีการทำให้เกิดความไม่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ของการสร้างความมั่นคง แต่ตัวของเขาเองแล้วก็สร้างความแตกแยก ในความแตกแยกที่สำคัญที่สุดก็คือความแตกแยกในเรื่องความเชื่อทางศาสนา ถึงจำเป็นที่จะต้องถูกแก้ไข เพื่อที่จะทำให้ทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยจริงๆ ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย